เรากลับมาในเกมเดิม Ground Crew Simulator นะครับ ซึ่งเราจะมาเล่น สนามบินอันใหม่ ซึ่งสนามบินนี้ งานเรา งานเราจะหายไปหนึ่งอัน แล้วมันก็จะเพิ่มมาหนึ่งอัน ถามว่างานอะไรก็งาน pushback ก็คือถอยเครื่อง ผมยังไม่ต้องเปิดกราฟิกเต็มดีกว่า เปิดแค่นี้ ที่ผมอย่างเงี้ยว่าผมรำคาญคอม คอมผมมันเสียงดังตอนผมเปิด แบบนี้ โอเค เราไปเอากระเป๋ากันเลย มันจะมีทางให้เราดูนะครับว่ากับลานกระเป๋าอยู่ไหน ซึ่งมันอยู่นี่ แล้วก็ขับไปดูได้เลย เซ็ตกระเป๋าได้เช่นเดิม ถ้าเร็วแล้วเบรก ถ้ามาเร็วๆแล้วก็เบรก เบรกแล้วก็เลี้ยวมั้ง ก็น่าจะเป็นแบบผมเมื่อกี้นี้โอเค ผมว่าจะเรียงสีให้มันสวยงาม ต่อไปก็ผมจะเอาสีแดงแล้วกัน อืม แล้วก็มาสีเทา แล้วก็ไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับ แต่ผมอยากเรียงให้มันสวย กระเป๋าบางอันมันอาจจะแหลกๆนะครับ ผมไม่เคยหัวร้อนเพราะว่ามันแหลก เพราะว่ามันน่ารำคาญนะครับ และเราก็ปิดมาอันที่สอง คราวนี้เขาเรียงมาให้เราเลย no stop แล้วเราก็มาสีแดง วันนี้โรงเรียนใครแต่งชุดไทยบ้างก็เม้นกันด้วยนะครับ โรงเรียนผมแต่งชุดไทยละ ก็คือง่ายๆนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปโบกเครื่องบิน แบบที่ผมบอกโบกใน part หนึ่งนะครับ <coughs> เมื่อกี้จะไปตัวเปล่า Oh my god ตอนนี้เครื่องบินเราอยู่ไหนแล้ว โอเคเขากำลังมา นี่นะครับ มันเขาจะขับเข้ามาเองเลย แล้วก็หยุดแบบ ฟึบ หยุดทันทีน่าจะอัปเดตนะครับ เพราะค่อยๆช้าลง แล้วก็หยุดนะ แล้วมาอันดับแรกแล้วก็วางช็อคก่อน แล้วเราก็ต้องลาก เอ พี ยู จะลากหรือจะเอารถขับมาไว้ก็ได้นะครับ ผมจะลากมันง่าย โอเค แล้วก็เอาสาย สาย สายอันนี้มา แล้วเราก็กดที่ ให้เขาปิด เอ พี ยู แล้วเราก็ต้องไปเอารถคันนี้โอ้ผมลืมไปมันทะลุ เขายังเป็นเบต้าอยู่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่แปะ มันถึงเป็นอย่างนั้น ผมว่าในอนาคตน่าจะมีตรงนั้นนะครับ ที่ผมเอาเมาส์ไปดู น่าจะใช้ได้นะครับ ถ้าในอนาคต เพราะผมอยากใช้มาก แล้วเราก็เปิดกัน เราสามารถมองทะลุได้เลยนะครับ เขาบอกว่าผมเท่าที่ผมไปดูใน Discord มา มันเหมือนจะเป็น เอ ไอ กำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับ ถือว่าเจ๋ง โอเคแล้วเราก็ขับรถโหลดกระเป๋ามา ขับมาจอดได้ถูกที่แล้วก็ล็อก โอ้ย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 ใครเล่นเกมนี้ก็ระวังรถไหลนะครับ เพราะว่ามันคือเรื่องปกติ มันไม่แปลกเลยผมไปเอารถน้ำมันมาก่อนดีกว่า Stop โอเค โอเค แล้วเราก็เริ่มเอากระเป๋าใส่เลย โอ้ ถ้า ถ้า ถ้าเล่นแล้วเห็นกระเป๋าอยู่ในนี้ โดยที่เรายังไม่ได้โหลดเข้าไป เราก็ต้อง วนให้มันกลับมาอย่างนี้ แล้วก็กด F unload มันจะได้ลงมานะครับ แต่ต้องเอารถมาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ซวย เพราะว่ามันมาทีนึงแล้วมันมา มาไม่น้อยครับ เรายังไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ แต่เราก็ไปกันต่อไปกัน ประยุทธ์ กระเป๋าหลุดมือ กระเป๋าหนัก นั่น ล่วงเลย ขับรถไปเก็บ แล้วเราก็ต้องปิดอันนี้ด้วยนะครับ ผมปล่อยมันเลย เพราะผมไม่ได้เล่นต่อ ผมเล่นแค่ตาเดียว มันก็จะไหลไปอย่างนั้น อยาก ถ้าอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็บอกได้นะครับ แล้วเราก็ปิดให้สนิท แล้วก็ ปิดประตู และเอารถออก แล้วเราก็เอาช็อคมา เก็บกลวย เรายังไม่ต้องถอด จี พี ยู ออกก็ได้นะครับ ให้เราทำพวกนี้เสร็จก่อน กดชิปวิ่งได้นะครับ ผมลืมบอก มา ถึงช่วงเวลานี้แหละ อันนี้ ไปที่อื่น แล้วเราก็ต้องมา คันนี้ แล้วเราก็ค่อยๆขับเข้าไปเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็บอกให้เขาปล่อยเบรก แล้วก็ค่อยๆถอยไปช้าๆ ถอยช้าถอยเร็วก็ได้นะครับ ใครรีบก็ตอนแรกๆอ่ะเร็วก่อนได้ ตอนหลังๆพอมันเอียง ไปซ้ายมันจะไป ถ้าเราไปขวามันก็จะเป็นอย่างนี้โอเค push back เสร็จแล้วเราก็บอกไปแล้วเราก็ลากมาเก็บที่เดิมก็ได้นะครับ จะเก็บหรือไม่เก็บก็แล้วแต่ท่านผู้ชม อี โอเค แล้วเราก็ปล่อยเครื่องบินไปนะครับ แล้วก็สามารถไปเอากระเป๋าเพิ่มจากตัวนั้นได้เลย โอเค สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จบไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ